คุณเชื่อไหมว่า มีเด็กอายุแค่ 15 ปี แค่เล่นเกมอยู่บ้าน กินข้าวกับแม่ แต่เบื้องหลังเขาเพิ่งขโมยเงิน crypto มูลค่า 840 ล้านบาท จากนักลงทุนชื่อดังระดับโลก เขาใช้เงินนั้นเที่ยวไนท์คลับ จ้างสาวบริการ ซื้อโรเล็กซ์หลายเรือน และวันหนึ่ง FBI ก็มาหาที่บ้าน นี่คือเรื่องจริงของเอลิส พินสกี้ เด็กชายที่กลายเป็นตำนานแห่งโลกอาชญากรรมไซเบอร์ ด้วยคดี SIM swap ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ปี 2018 ไมเคิล เทอร์พิน เศรษฐีนักลงทุน crypto ชื่อดัง เพิ่งเดินออกจากห้องสัมมนาใหญ่ในลาสเวกัส ขณะเดียวกันเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อยู่อีกฟากของอเมริกา กำลังแฮ็กโทรศัพท์ของเขาแบบที่เขาไม่รู้ตัว พวกเขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า SIM swapping คือการหลอกเจ้าหน้าที่เครือข่ายมือถือให้ย้ายเบอร์ของเหยื่อมาใส่ซิมของตัวเอง เมื่อได้มาแล้ว พวกเขาสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านทุก account ของเหยื่อได้ทันที เส้นทางของเด็กวัย 15 ปี จุดเริ่มต้นของเอลิส เด็กชายที่เติบโตในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ในนิวยอร์ก เริ่มเข้าสู่โลกไซเบอร์ เพราะเล่น Xbox ตอนอายุ 13 แล้วเขาชอบพูด TASH Talk แบบสายเกรียน ในเกมทำให้สนใจเรื่องเทคนิคตามรอย IP ผู้เล่นในเกม จนเริ่มใช้ Wireshark และเรียนการแฮ็ก เขาเข้าไปในฟอรัมแฮกเกอร์ที่ชื่อว่า OG User เรียนรู้เทคนิค SQL Injection ขโมยข้อมูล และขายชื่อ Instagram ที่หายากเพื่อเงิน แต่สิ่งเหล่านั้นยังไม่พอ จุดเปลี่ยน SIM Swap เมื่อเอลิสเรียนรู้ว่า การขโมยเบอร์โทรศัพท์ของคนอื่น คือทางลัดเข้าสู่บัญชีธนาคาร บัญชี crypto และชีวิตดิจิทัลทั้งหมด ของคนคนหนึ่ง เขาจึงลงมือทันที กับเหยื่อที่มีสินทรัพย์ใน crypto กว่า 900 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 31,500 ล้านบาท ถึงแม้ว่าบัญชีเงินหลักจะรอดไปได้ แต่พวกเขายังขโมยเงินได้ถึง 24 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 840 ล้านบาท เทอร์พินกลายเป็นเหยื่อของคดี SIM swap ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จากนั้นเข้าสู่ความฟุ้งเฟ้อและความโกลาหล พอเอลิสกลายเป็นเศรษฐี เขาซื้อโรเล็กซ์ราคา 100,000 ดอลลาร์ ประมาณ 3.5 ล้านบาท แล้วซ่อนไว้ใต้เตียง ใช้จ่ายเงินไปกับการเที่ยวไนท์คลับ ใช้จ่ายจ้างผู้หญิงมากมาย จนมีเพื่อนร่วมทีมบางคนมาขโมยเงินจากเขาอีกต่อหนึ่งราว 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 52 ล้านบาท อีกคนถึงขั้นอยากจ้างนักฆ่ามาทำงานให้ พวกเขาทำผิดโดยไม่รู้ว่า ตอนนี้ FBI กำลังตามรอยอยู่ทุกฝีก้าว ความผิดพลาดของพรรคพวกกันเอง หนึ่งในทีมชื่อว่า นิโคลัสทรูเกลียอายุ 25 ปี เป็นคนชอบอวด เขาโพสต์ในทวิตเตอร์ว่า ขโมยเงินมา 24 ล้าน แต่ยังไม่มีเพื่อนเลย เขาเอาเงินไปขึ้นบัญชีใน Coinbase ด้วยชื่อจริงและรูปจริงของตัวเอง ไม่นานเขาก็ถูกจับ และต้องรับโทษในเรือนจำเป็นเวลา 18 เดือน แล้วเอลิสล่ะ FBI ไปเคาะประตูบ้านของเขา แต่เอลิสที่ยังเป็นเยาวชนเมื่อถูกจับได้ และเขาคืนเงินไปเกือบทั้งหมดทำให้ไม่โดนดำเนินคดีอาญา แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เทอร์พินยื่นฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย 22 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 770 ล้านบาท ไม่นานหลังจากนั้น มีชายติดอาวุธบุกบ้านของเอลิส โดยเจ้าหนุ่มคนนั้นคิดว่าเขายังมีเงิน crypto ซ่อนอยู่ จึงจะเข้ามาปล้น ในตอนจบของเด็กแฮกเกอร์ที่อยากลืมอดีต ปัจจุบันเอลิสหันมาศึกษาปรัชญา และวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กหรือ NYU เขาตั้งใจจะทำสตาร์ทอัพใช้ชีวิตใหม่ และชดใช้สิ่งที่เคยทำไว้ เมื่ออายุแค่ 15 ปี เด็กคนหนึ่งสามารถแฮกเหยื่อระดับมหาเศรษฐี จนสามารถถือครอง bitcoin จำนวน 562 เหรียญได้ เขามีสายลับในบริษัทโทรศัพท์ จนเหตุการณ์นี้ทำให้เขาเจอคดีฟ้องร้องมูลค่าหลายร้อยล้าน และถูกตามล่า ทั้งหมดนี้เพียงเพราะเขาอยากชนะในเกมนี่คือผลของความอยากชนะเล็กๆ ตอนเล่นเกมออนไลน์ แต่มันค่อยๆ บิดเบี้ยว จนกลายเป็นความทะเยอทะยานผิดๆ ในชีวิตจริง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กแฮกเกอร์ แต่มันสะท้อนว่า เทคโนโลยีวันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มันคืออำนาจ หากคุณสนใจโลก crypto ความปลอดภัยไซเบอร์ และเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังระบบการเงินแห่งอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่อง stackzat ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.